วิธีตั้งค่าเสียงเรียกเข้าเวลามีคนโทรเข้า LINE นะครับทำยังไงไปดูกัน อย่างแรกต้องอัปเดต LINE เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ 7.0 อัปเดตได้ที่ App Store จากนั้นมาที่ เมนูการตั้งค่าข้างล่างนะครับ แล้วเลือก Setting ข้างบน ไปที่ Chat and Call หรือว่าห้องแชทนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างจะเห็น LINE Melody พวกนี้ครับ Ringtone นะครับ กดเข้าไปดู ค่าปกติของเราจะตั้งอยู่ที่ไซโลโฟนนะครับ เสียงจะเป็นอย่างนี้เวลาคนโทรเข้า แต่ถ้าจะเปลี่ยนเป็นเสียงอื่นก็ลองกดฟังดู มันจะมี 3 เสียงเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือ Sound of Spring เสียงที่ 2 ก็จะเป็น Line น่ารักทีเดียวเชียว แล้วก็สุดท้ายจะเป็น Telephone Ring ครับ ก็จะเป็นเสียงคล้ายๆเหมือนโทรศัพท์เก่าประมาณนั้น ถ้าใครอยากเลือกเสียงไหนก็ตั้งค่าเป็นนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ริงโทนจะถูกเซตเป็นยังไงเราก็กดตัว ลูกศรชี้ลงอะครับ คือตัวนี้เนี่ยจะค่าริงโทนก็จะเปลี่ยนเป็นตัวนี้แล้ว ลองเอาไปใช้งานดูกันนะครับ